มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระทึกกลางดึกพายุฤดูร้อนถล่มโรงลิเกดังพังยับ หนีหลบเอาชีวิตรอดกันชุลมุน เมื่อช่วงค่ำวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดพายุฤดูร้อน พัดถล่มในเขตพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดลพบุรีนะคะ รวมทั้งที่วัดรำพาราม หรือว่าวัดบ้านกล้วย ตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดให้มีการแสดงลิเกคณะโชเล่ชาติรักที่มาตั้งโรงลิเกเป็นโครงเหล็กเต็มเวทีตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงเย็นนะคะ บรรดาลิเกก็ทยอยเดินทางมาแต่งตัวเป็นพระเอก ตัวโกง ตัวตลก นางเอกนางร้าย แล้วก็บรรดาผู้ที่มาบรรเลงเพลงปี่พาทย์รวมแล้วกว่า 50 ชีวิตที่เตรียมตัวแสดงบนเวที ที่ได้มีการตกแต่งฉากไฟฟ้าอย่างสวยงามค่ะ นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่อยู่ในละแวกวัดดังกล่าว แล้วก็บรรดาแม่ยกที่ได้ติดตามพระเอกรูปงามนามว่าโชเล่ต่างก็ใจจดใจจ่อรอมอบพวงมาลัยรวมถึงผู้ที่ชื่นชอบลิเกต่างมานั่งรอชมการแสดงด้านหน้าเวที เมื่อใกล้เวลาการแสดงช่วงออกแขก ปีกลองเริ่มบรรเลงได้เกิดมีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีพายุพัดกรรโชกอย่างรุนแรงนะคะ ผู้รอชมแม่ยกต่างหนีหาที่หลบที่ปลอดภัย แรงลมเองทำให้ฉากบนเวทีปลิวว่อนค่ะเสียหาย ปี่กลองระนาดกลองชุลมุนเลยค่ะ เวทีเริ่มพังราบลงด้วยแรงลมนะคะ ที่ไม่มีท่าทีที่จะหยุดเลยค่ะ กระแสไฟฟ้าดับสนิท คณะลิเกที่กำลังแต่งตัวหลังเวทีก็ได้วิ่งกันหนีหลบเอาตัวรอดคนละทิศคนละทาง หลังจากพายุฝนแล้วก็ลมสงบลงต่างก็ได้เข้ามาดูที่เวทีพบว่าได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ ไม่สามารถที่จะแสดงต่อไปได้ พระเอกนางเอกต่างช่วยกันเก็บสิ่งของเท่าที่จะเก็บได้เอาไปซ่อมแซมสำหรับค่าเสียหายในครั้งนี้ทางลิเกอยู่ระหว่างการสำรวจตรวจสอบ แต่ว่าทางเจ้าของคณะก็ยังเห็นใจ คงจ่ายค่าตัวให้กับลิเกทุกคน แม้ว่าจะไม่ได้ทำการแสดงก็ตามค่ะ ทั้งนี้ทางตัวแทนคณะลิเกออกมาขอให้เจ้าภาพต่างก็เห็นใจในความลำบากของลิเกไทย ที่พอจะลืมตาอ้าปากได้ก็มาเจอพายุอีก ขออภัยแม่ยกผู้ชมที่ตั้งใจมาชม แต่เนื่องด้วยพายุฤดูนี้ไม่เคยปราณีใคร โอดขอความเห็นใจจากแม่ยกช่วยด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ